Street Coin อ่ะ
ไม่มีเลยค่ะ
ขอซื้อหน่อยได้ไหม
เราไม่มีค่ะเราเพิ่งมาเนาะ
เหรียญหนึ่งก็
เราไม่มีค่ะเรา
สองเหรียญนะ
เราไม่มีจ้าเราเพิ่งมา
อ่าสามเหรียญนะ
อ่านั้นขึ้นรถมาเลยค่ะเดี๋ยวเราพาไปเอาเนาะ Street Coin อ่ะมาได้เลยนะ
เอาห้าร้อยเหรียญครับ
โอเคได้เลยค่ะอ่าฮะห้าร้อยเหรียญเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะคะ Street Coin ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
อ๋อ เชิญลงได้เลยค่ะมานี่แล้วใช่
ไม่มีอะไรอ่ะ
มันมี Street Coin อยู่แถวๆนี้ค่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยใช่นะฮะเราอุ๊ย
ใช่เหรอไหนผมดู
ลองถอดกางเกงมันอยู่ในกางเกงอะค่ะเธอ
ใช่เหรอแป๊บนึง
ใช่ Street Coin อะค่ะ
เฮ้ย เฮ้ยทำไรอ่ะคุณโดนลวนลาม
<laughs> Street Coin ไงคะเธอจะไปไหนพระพระพระ
แขนเรื่องอะไรนี่ ผมรู้สึก
ครับครับ
คนนั้นน่ะคนนั้นเขาหลอกเราเข้าไปแล้วเขาก็บอกว่าให้เราไปเก็บอะไรไม่รู้ก็เปิดงูใส่เรางูตัวติดเดียวว่า
เฮ้ย
เฮ้ย
งูของเขาว่า
เฮ้ยงูตัวน้อย
งู นั้น
เออแล้วเขาบอกว่าให้เราลิ้นแตะๆเขาจะให้ห้าร้อยแล้วเขาก็ไม่จ่ายอะค่ะเอาไงก่อน
เฮ้ยลิ้นแต
เธอจะรับผิดชอบยังไงอะฮะ
ห้าร้อยเองเหรอ
โอเคนั้นเดี๋ยวจ่ายห้าร้อยเรื่องจบ
โอเคเอามาได้เลยค่ะเลข
แต่อีก
เราอยากเดินวนๆในหัวใจของเธอแล้วหาทางออกไม่ได้อะค่ะ
สวัสดีนะคุณป้าคุณป้าชื่ออะไรนะ
โอ้โหป้าอะไรก่อนคะฉันเพิ่งสิบหกชื่ออรชรค่ะ
พี่จ๋าก็ได้ สวัสดีนะ
ค่ะ
พี่จ๋าอร
ตัวเองนู่นข้างล่างนั่นน่ะ ไปเลย
เขามีอาวุธ
ก็มีแล้วเธอไม่มีเหรอเธอถืออะไรล่ะเธอถือสากกระเบือเหรอ
กลัว
ไปเถอะเธอสู้ไหว
กลัว
ไม่เจ๊แต่ถ้าเขาตายเขามีอาวุธคนเดียวนะเจ๊
กลัวเจ๊กลัว
นั่น
ใช่ต้องปกป้อง
นั้นฉันไปฉันไป ตบนางเองโอเคไหม
ไม่เจ๊รอไม่
ไม่เจ๊ต้องไปเก็บก่อน
ไม่เจ๊รอก่อนให้เขาตีกันก่อน
โอเค ได้
อยู่นอกวงแล้วมันจะกระเด็น
เขาเก็บอีกแล้วว่าเอาไงอะ
ไม่เขา
เดี๋ยวเรารอก่อนเดี๋ยวเขาก็ลงมาตี
เดี๋ยวก็มีคนมาตัดข้างบนก็ต้องมาตัดเจ๊เชื่อผมดิ
เอ้ยเราต้องเล่นแบบไอคิว
ข้างบนมันไม่กล้า
เอา
ก็เดี๋ยวเขาก็ลงมาวงมันบีบไงเจ๊
วงมาแล้ว
เจ๊เจ๊ใจเย็นใจเย็นเขาเยอะเจ๊
ฉันก็ใจเย็นแต่วงมันไม่เบรกอะวงมันไม่เบรกให้อะสิเอาไงล่ะ
เรามีแต่หมัด
เจ๊
แล้วไม่มีใครเปิดเลยเหรอล่าสุดอุ้ยเขาเก็บเสร็จแล้ว
เราค่อยๆกระตืบกระตืบ
ไม่ต้องแยกกันค่ะใครชนะ
เอาเจ๊ไม่มาช่วยอ่ะ
ฮะ แป๊บหนึ่งสิเขาตีกันก่อนสิเธอ
ใครชนะได้เป็นอะไรนะ
อุ้ยอุ้ย ใครชนะได้เป็นผัวเราค่ะทุกคนตีกันเลย
เฮ้ย
ใครก็ได้ฆ่ากูที
อุ้ยอุ้ยวงมาแล้วเอาไงอะวงมาแล้วหลบก่อน
<laughs> หยอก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  เจ๊
อุ้ยเธอเราจะได้แล้วเธอตีเขาสิ
เจ๊เก็บเจ๊เก็บ เจ๊
เธอตีเขา เออเออเอาสิเอาสิบาทหลวงอย่ามาตีแถวนี้อุ้ย อุ้ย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 มีดมามีดมา มีดมามีดมีดหัวฉันค่ะ โอเค ตะบัดหลวง